อย่าปิงก้าวพ่อนะ
กูลืมซื้อปืน
มันซื้อได้ด้วยเหรอพี่ มันแค่นี้เราซื้อได้เหรอ
ซื้อได้เลยพบว่ามิดนะมิดนะเดินมิดตรงนะเหยียบยาก ยากไปกลางแล้วเอ๊ะ
มีสองตัวสามตัว
Taken out. Smart move.
ข้างในมีพี่
ข้างในมีตัว
โยกไปเอ
Enemy B.
สองสอง
Go, go, go.
มีตัว
โอ้ยกู
Spike down mid.
ก็ยิงได้ไงเอ้ยไอโป
โอ้
One enemy remaining.
ไม่อยู่บ้านเราแชมเบอร์
มีด
เอาบอมไปเอดีกว่า
แก้แค้นให้กูด้วย อุ้ยถ้าแช่ตู้เย็นมันก็จะไม่โตใช่ไหมนะ
ขึ้นอยู่กับเชื้อไหม เดี๋ยวเสี่ยงของกินเลยพี่
โปรลาดกู
รัดทูเดียว
ยิงเลนหน้าไป
ไม่เกี่ยวตอนนี้
89ไอ้ยังไม่เดียวตาย
เออใช่
แม่งยิงทะลุสโมกเลยสัตว์ กูไปประชันหน้ากันอยู่ไอ้นี่เขายิงทะลุสโมกตาย
ถ้าพี่ไปเกี่ยวตอนนี้ใครจะไปช่วยพี่พี่เอามาเพจเดียวหรือว่า
ไอ้ตะวันไปไหนอ่ะ
เออ
สุดไปแล้ว
ไปเกี่ยวเอาเชื้อเข้าตู้เย็นอยู่
เอ้าไอเชียไปแล้ว
เอาเชื้อเข้าตู้เย็นอยู่
กูแค่ไม่ขยับแค่นิดเดียวเอง
สวยคม
มึงไม่ได้ขยับเกมเอาดิ
กูวูบเลย
มีนะพี่
I'm out of here.
หมดอะจะไปไหนได้หมดอะ
ใครสโมกวะ
Enemy spotted A.
เอาขวาให้
พี่ผมโดนไปเลยช่วยด้วย
กลับไปแล้ว
I'm out of here. We're good.
มีสอง
ข้างหลังมา
Alarm bot out.
หลังมา
One enemy remaining.
ตายตายตายแล้ววางเลยวางเลยวางเลย
เอามา เฮ้ยดูตรงนี้ดูตรงนี้หน่อยดิ กูซื้อเอาลองมาทำไม
กูขยับใช่ไหมกูต้องขยับ
Go, go, go.
คืออุตส่าห์กดรอ
โคตรจี้เลยอ่ะ
อยากเล่นนะ
เอาจริง
เอางี้กูจะไม่เข้าคนแรกแล้ว
Go, go, go.
โดนเดียวเลย
ไอ้เชี่ยหัวกูนัดเดียว
เวงเวง
แกล้งหน่อยไหมพี่
ไปไหนไปไหนดีไปไหนดี
เอ้า ดูอลิสนำทาง นำทางหน่อย
เดี๋ยวกูนำเอง
ไปก็ได้
พี่โกใช้ไอ้กิ้งดีกันนะพี่
I'm out of here.
ดีอะไรสัตว์
ไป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 อะไรกัน โดนยิงลูกไปสัตว์
วิ่งกลับไปนะพี่ วิ่งกลับตัวนี้
ตะวันเอาเลยเหรอ
ไม่ตอนนี้เราจะตอนไหนอะน้องอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โหเราไม่ช่วยผมเราไม่ช่วยแล้วนี่
โอ้หันมายิง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขอไปไลน์อัพก่อนนะถ้าจำได้อ่ะ ใช่ฝั่งนี้ปะวะ
กูแล้วกูแล้ว อันนั้นไม่ถึงนะ
Grenade. Bomb grenade out.
โดนด้วยโอ้
Target destroyed.
เฮ้ยถึง
ไอ้เชี่ย
Last player standing. One enemy remaining.
สวย ซ้ายอยู่ซ้ายซ้ายอยู่ นั่นแหละ ไม่ได้ ไม่ขึ้นดีกว่า เนี่ยเหรอ
เราไม่ทันเราไม่ทัน
เป็นไง
นี่
line up
ช่วยเลยนะครับ
ความจำ
กูโหดนะ
ความจำแม่งดีจัง
ไม่ได้กดอัด
โหดเลย
อ่ะอันนี้ไม่ได้กดอัดหรอตอน
ตอนร้องไห้แล้ว
ตะวันไม่ต้องห่วง
มันมี line up ตรงนี้ด้วยนะ
กูกดอัดไปแล้ว
กูกิน200
นี่
กูอัดไปแล้วเพื่อน
line up ตรงเนี้ยแต่กูว่า อันนี้กูไม่มั่นใจเลย
รอดูในหมีพ่นไฟเลย ไอหมีติดเกมปะหรือหมีเล่นเกม
หมีเล่นเกม
หมีเล่นเกม หมีพ่นไฟ
หมีติดไฟไหม หมีพ่นไฟมันในเล่นด้วยปะหลอนกิน
เสร็จอยู่เลย ไม่เสร็จเสร็จ
เฉยไม่โดน
One enemy remaining.
แล้ว
แล้วมันเหลือ
ก็พี่ตรงนั้นผมก็วิ่งเลย
โอ้ยสัตว์
Too slow.
ระวังหลังตุ๋ยนะ เพราะว่ากูตายแล้ว
6 นาทีเลยเหรอ
กูกดผิด
มาพี่
Reloading. I'm out of here. Go, go, go. Placing swarm grenade. Bomb grenade out.
โอ้ขวา
มึงใครเนี่ยไอ้สัสมึงพ่อ
One enemy remaining.
ตัวนั้น ป้าหน่อยตัว
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง
อยู่ไหนอะ
ขวาเลยไม่ อยู่ทางที่เรามา save แล้ว save แล้ว ตรงนี้ไม่
ทำไมกูเห็นเป้ามันไม่ตรงกลางวะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้มอสเห็นเป้าตรงกลางวะ
เป้าใคร เป้าตรงกลางคือเป้าใคร
ตั้งจอเอียงว่ะ
ไอ้เป้าขยายเป้าเมื่อกี้ ทำไมกูเห็นจุดมันไม่ตรงกลางวะ
ใช่พี่ของผมอะนะ
เออ
ใช่ผมเป่าไงก็ไม่ตรงกลางผมไม่รู้ทำไม
กูเห็น
อะไรวะเนี่ย
ลองไปดูดิ เป้า
รอ
ไอ้แฉก
รอ
ตรงไหม นี่แต่จุดตรงกลางมันเอียง
พี่ขวามีขวามี
Spike down mid.
เฮ้ย
ตะวันผมจะ
สัตว์เอ้ยมันขึ้นไปตอนไหนวะ
สองตัวเอเนี่ยไปบีแบบ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ไปไปไป
ไอ้มอสรอตุยมอส
เออรู้แล้ว แต่พวกมึงพูดกันกูไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ยพี่ฝนตกฝนตก ฝนตก
ระวังมาหลัง
Gotta go.
เช็คให้
Down.
One enemy remaining.
พี่
มิดน่าจะอ้อมหลังปะระวังหลัง ไม่วะ
Gotta go.
กด E ทำไมเหี้ยอะไร
ผมฝนตกนะผมไม่ได้กินอะไรเลย
มึงตกอะไรวะ
ฝนมันตกฝนมันตกผมเลยไม่ได้กินอะไรเลยตอนเนี้ย
อ๋ อ กูก็ตกใจ
แบบกูเมื่อกี้แหละแบบกูเมื่อกี้แหละ กูไม่ได้กินอะไรเลย
ไอ้ตอนมันเงียบจังวะ
ตอนมันขึมอยู่ มันขึมทุกรอบเลย
ไอ้ตัวมันกำลังคุยกับเชื้ออยู่
อ๋อ กำลังคุยเชื่ออยู่อะตะวัน
มาได้ลงครับ
เออไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วอ่ะแม่งประมาณ10 กว่าชั่วโมงแม่งก็โตแล้วกูก็มันโตกูก็เลยแม่งไม่โตกูก็เลยกลับ พอกูกลับห้องมาเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโต
3 2พลิก
Reloading. Reloading.
พลิกก่อน เออเจ็บหัว เดี๋ยวนะ
Reloading. Gotta go. Shortcut.
ไม่ใช่ไม่ใช่กูโดนหัวตายแล้ว
พี่ ดูหลัง
แล้ว
หลังนี้หลังนี้หลังนี้
มีอีกเหรอ
หลังแม่โมพี่ ยิงผมอยู่เลย
ตะวันมาสไปร์มาอยู่
ไม่ตายไปเลยเลี้ยวตายไปแล้วตายไปแล้ว
ตะวันมาสไปร์เลย
อะไร
ใช่
อยู่กับกูหมดแล้วเนี่ยเพื่อน
โอ้ยอยู่กู ตก
มันอยู่กับกูตั้งนานแล้ว อยู่กับกูตั้งนานแล้วมึงคุยกันอยู่ได้ไอ้เหี้ยไม่บีบวางกันสักทีไอ้สัส
กูมองแบบเมื่อ กี้
One enemy remaining.
คนเป็นโรบินฮูด มีคนเป็นโรบินฮูดว่ะ
เดี๋ยวผม
ตะวันกู line up แล้ว
ไม่ใช่คนรับไปวิ่งหา
Last player standing.
line up กูโดนสอยอะไรเงี้ย
ตาย มุมเนี้ยตายร้อย ไม่ได้ดูทรง save อีก
เหี้ยมันรู้ว่ากูจะใช้ line up แม่งเดินมาหากูเลยอะ
เมื่อกี้โรบินฮูดเข้าไป
กูต้องลอง line up อีกทีหนึ่งซะแล้ว
มันปิดเตียเอ
โดนพี่ตะวันสวนฮุกไปนัดจริง
Go, go, go.
ไปไวเลย
Placing alarm bot.
Thank you.
หน้า back site นะ
ไอ้ทามเก็บปืนทาม
แล้วเพื่อนกูไปไหนหมดอะ
กูไม่รู้กูกลัวเดี๋ยวกูเปิดของให้ ปิดแล้วนะหมดแล้ว
แล้วมึงจะบอกทำไมอะไรว่าเปิดไอ้สันกูก็เดินไปไอ้ที่เปิดแล้วปิด
เปิดแล้ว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 
One enemy remaining.
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
เปิดปิด
พี่ก็สงสารพี่เสือ
ไอ้เหี้ย
ทำไมวะไม่เห็น
ยิงปิด แล้วมึงบอกเปิดกูก็ไปแอบแล้วกูเล่นลูกซองกูจะไปแอบหลังวอไอ้ที่ไม่ปิดไอ้สัสโบน
พี่เสือจะยิงดันปิดให้มันนะ
เออพอกูจะยิงปิด
แล้วช่วยคอนเทนต์แล้ว
กูไม่เห็นน่ะกูไม่ตาย
โอ้ยอย่างเหี้ย
พอแล้ว
เดี๋ยวกูไปดูในวิดีโอแล้วยัดเข้าไปแม่งเลย มิดโคตรเยอะมอสใช่ไหม
ไม่ไม่
โอ้กูอยู่แล้วพี่ได้ยินเสียงเดี๋ยวดิ
เอ้า
ข้างหลังมาข้างหลังมาโต
โอ้โหไอ้สัตว์โอ้
ข้างหลังมานะแล้วก็มิดสองตัว เป้าเออเป้าเอียงจริงด้วยไอ้เหี้ย
โอเค
โอ้ยสัตว์มาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ได้ปรับอะไรเลยพี่ปรับแค่ที่ในเกมมีให้
โอ้ย
ข้างหลังมา
Last player standing.
เหี้ยอะไรเนี่ย
Remaining.
I'm out of here.
เย็ดแค่
Try that
โคตรเถื่อน
เล่นเก็บมาก่อน
Round before the switch.
ตรงไหนผมที่จอผมมั้งตอนแรกที่ผมจะ
เป็นที่เป้ามึงนั่นแหละเปลี่ยนเป้าดีที่สุด
เอียงมันเอียงด้วยเหรอวะมันคือเห็น มันเห็นว่าเอียงเลยเหรอ
เอออันนี้เป้าพื้นฐานนะพี่หมายถึงไอ้จุดกลมๆอ่ะพื้นฐาน
มันเอียงได้ด้วยเหรอวะ
เอียงมันเอียง
ผมว่าเปลี่ยน
ไม่เข้าใจ
สงสัยผู้พัฒนาเกมพื้นฐานไม่เท่ากัน
เนี่ยหรือว่าตาเราเอียง
พี่ลองปรับของพี่ดูไหมล่ะ
ไม่น่าใช่
เฮ้ยมันวิ่งต่ำ
ของพวกพี่ไม่เป็นเหรอ
ไม่นะ ไม่ใช่
ว้าวกูโดนพอดีเลย
Spike down A.
โอ้ยคมเหี้ย
They found my wire.
เหี้ยวะ
Cage triggered.
คม
Out of five.
Enemy remaining.
4 out of five. 4 out of five.
เอ๋ กูเจอแล้ว
โอ้ย
ไม่โดน
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
จริงจริงๆจะเล่น safe safe ก็ได้
Switching sides.
แต่กูไม่ท
ไอ้เหี้ยสลับฝั่งแล้ว ulti กูยังไม่ได้ใช้สักครั้งเลยลืม
โอ้
ติมา
ไอเสือ เมื่อกี้ไม่ได้ใช้เหรอ
เออยังไม่ได้ใช้สักครั้งเลย
มึงยังไม่ใช้จีหอยเลย
เออลืมดูว่ามันใช้เงินมันรวยตลอดอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ใช้เล่นในคน
Scanning ahead.
ำบีเงียบ
เป็นไง line up กูมีตรงนี้ด้วยนะ
เดียวเลย
มา line up มา B
Deploying drone.
สวยแม่งโดนทั้งบอทโดนทั้งม่านไอ้มิดไหลมานะระวังมิด
อ่า
โป๊ขวาเร็วไอ้โป๊ไอ้เหี้ย
โอ้โหเที่ยวโคตรเยอะ
อย่ามึงไม่ต้องเป็น archer ไอ้สัตว์มึงยิงมันเอ้าไอ้เหี้ยเฮ้ยกูขอโทษ
บอดยิงด้านหน้าให้
เอ้าไอ้เชี่ยเอ้ยข้างหลังก็มี
เอาเอแล้ว
Spike planted. Last player standing.
มันไม่เห็นจริงนะเว้ยอยู่ข้างบนน่ะ บนหอคอย
ไม่เห็น
จริง กูก็มองไม่เห็น
ขวา
โอ้ยใกล้เกิน
ไม่เห็น
อันนี้ก็ไม่เห็น
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อันนี้ก็ไม่เห็น
แป๊บเดียว
พูดได้อย่างนูบ
จริงไม่โด
เฮ้ยแชมเบอร์
สารรู้ตำแหน่ง
เนี่ย
มันชอบเข้ากลางเดี๋ยวกูเช็คกลางอยู่อะ
แต่กูอะไม่เข้าใจมึงอย่างหนึ่งว่ามึงรู้ตำแหน่งมันทำไมมึงถึงไม่เดินออกไปยิงดีๆกูว่าเดินออกไปยิงดีๆมึงยิงได้นะ
ใช่
เหี้ยมึงกระโดดเป้ามันก็ reset ไอ้เหี้ย
I'm out of here.
Revealing area.
ไม่กล้ามาแล้วมั้งดีมาว่ะมาว่ะมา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 
กูแล้ววิ่งกูแล้ววิ่ง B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 
mid ด้วยนะ พอระวัง mid มานะ กูดู mid ให้ แต่
เข้าไป
โอ้โห เหี้ยพี่มันไม่ยิงแถบด้วย
โอ้ยเฮียมัน slow ใส่กูกลับ
เศษโล
โดนโดนโดน
Last player standing.
โอ้ยสัตว์ แจกกูนัดเดียว
ไม่เห็นไม่เห็นกูไม่เห็นกูหลับตาอยู่
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
ไม่เห็นก็เหี้ยแล้วตายสี่ตัวแล้วนั่งดูอยู่เนี่ย
แจก แจกกูเม็ดเดียวไอ้สัตว์ เป๊ะเข้าหัวเลย
คนเลยสักเม็ดหนึ่ง ทำได้ไงวะ
กูโดนเคาน์เตอร์ไอ้เหี้ยเวเลีย stun โดนแล้วกูสไลด์แม่ง slow กูกลับเรียบร้อยเลย slow ดัก
มึงโดนแน่
มันจะเข้าเอวะมอ
จะกระโดดใช่ไหมมึงจะกระโดดใช่ปะ
โอ้ยสองพันเลยอะพี่
เออ
แถบอนาคตเหรอ
โดนเยอะนะ
Scanning ahead.
แถบเนี้ยโดนเยอะนะจริงๆมีเจ็ตอย่างเงี้ยโดนนะ
โอ้ยยิงทะลุกล่องไม้ด้วยพี่
สัตว์เอ้ยเลน่า
มีนะมี
Spike planted.
ขวาขวาขวา
โอ้โหเสือ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องกูโป
เอาปืนมาให้กู
One enemy remaining.
Ult's ready.
เออ
Go, go, go.
อันนี้กูไม่เดินเฮ้ยกูตายไปเลย
เชี่ยโคตรเถื่อน ไอ้มอสปืนข้างหน้านะ
กูก็มีปืน
เอาปีแล้วเหรอ
เนาะ นี่อยากเล่นนีออน
แม่งเกินไปเมื่อกี้พูดเลย
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องนะ
กูยิง Sheriff ตัวละเม็ดไม่ดูกู
มึงต้องเห็นไอ้เสือไอ้สัตว์สะบัดโดนเฉยเลย
สะบัด
ไอ้เหี้ย
จากข้างบนลงล่างไง
มึงถามไอ้ทามมาไอ้ทามได้ช่วยอะไรกูไหม
เอ้ยพี่ผมช่วยอยู่ตั้ง42แน่
ไอ้สัตว์
พี่ก็ยิงมันโดนหัวผมยิงมันตั้ง42เลยนะ
ยังมาเชลเอาจัดอะ
ไม่ต้องใช้คำว่ากูแจกคม
Revealing area.
กูเช็คนี่แม่งไปนู่นสัตว์เอ้ย
พี่มินมา
โอ้ยกูยิงไม่โดน
เอาแล้ว
เดี๋ยวมา
เวเลกำลังไปกลางนะพี่
Last player standing.
ไม่ทัน
โอ้ยคนนี้เราพี่อัดคลิปยังอัดคลิปยัง
อัดไปแล้วอัดไปแล้ว
เอาเจเนตแปดป่ะ
อ่ะโอ้โห
เอาเจเนต F9 โอ้โห
กูกำลังจะ offer เลยยิงหมดเก็บ1,000
เฮ้ยเอาแล้วพี่ตะวัน1,000เลยนะไปเลี้ยงข้าวคุณโทโมกะได้เลยนะพี่
คิดว่ากูทำได้ไหมนะกูรู้ตัวอยู่แล้ว
ได้พี่ทำได้ดิถ้าพี่เชื่อใจในตัวเอง
ตอน
ดึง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 
ตอนข้าวหมกไก่เลยนะเว้ยตอน
ดึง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 
พี่เชื่อใจในตัวเองดิ
มึงไปคุยกับไอ้เขียดไป
ข้าวหมกไก่กล่องสุดท้าย
พี่ชายเนื้อพี่ชายเชื่อใจในตัวเอง
ตอนข้าวหมกไก่จานสุดท้ายเหรอ
เลย
ไม่คุยกับกูเลย
ไปคุยกับเพื่อนดูไป
I'm out of here.
มากูจะมาเฝ้าบีแหละ โชว์
เดี๋ยวผมเอให้
เสือมีอันตินะ
อะไรนะ <laughs> ดับได้ดับได้ดับได้โปดับได้
กูไม่เอาแล้ว
ดับได้โปขอมากูอันตีเร็ว
เอาเลยแหละ
ขอปืนที่อะไรอ้าวแล้วใคร drop อ่ะกู drop นี่หว่าขอโทษอ้าวแล้วกูลืมซื้อปืนพกช่างมัน
ใส่สะโพกโยกย้าย
ดับได้ครับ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 กูจะไม่พลาดกด ulti เลยไอ้พี่ลีน่าแม่งมานี่แหละโคตรไว
มันชอบเดินกลางเว้ย
Gotta go. Go, go, go.
แม่งกูโดดเช็คเรื่อยๆไงมันจู่ๆแม่งมาอยู่ตรงนี้แหละตายหาเลยจะเล่นไหนดีวะ
Gotta go.
ก็มาอยู่ตรงนี้แล้วกูก็ลืมเซ็ตตลอดเลย
สแกนเอนะสแกนเอ
Found them.
โอ้ยข้างบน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 สัตว์เอ้ยไม่ได้มอง
พี่ผมไม่หลังมาพี่หลังมาหลังมาหลังมา
อ๋อมันมาจากข้างบน Chamber 106นะ
Spike planted.
Last player standing.
อุ้ยมอสโดน
กูคนสุดท้ายแล้วว่า
เฮ้ย
อุ้ยเกือบแล้ว
ถอดใจ
แล้วอ่ะ
เปิดตีเมื่อกี้ได้
เกือบเท่แล้วอะ
ใจละ
กูคิดว่าขวาเมื่อกี้
โอ้กูเอาแก
มั่วจะมั่วนะมั่ว
เออ
นี่มั่วนะ
เมื่อกี้กูคิดว่าขวาด้วยไอสัตว์ตอนแรกอะ
เปิดมาแล้ว
แต่โลกไงก็เลย
เมมเลยเมมเลย
ยิงไม่โดนกูไม่วางละแถบไอ้เหี้ย
ยิงอย่างเดียวแล้ว
ไม่เข้าเลยไอ้สัตว์เนี่ยเดี๋ยวรอบนี้ไปบีแล้วมึงไอ้เสือรับร้อย
ไม่ตายดิ
มิดอะมาแน่
เฮ้ยมิด
Revealing area.
มิดเข้ามิดเข้ามิดเข้ามอส
เยอะมิดเยอะมาก
Deploying drone.
โอ้เยี่ยมมีคน
มิดหมดเลย
นี่ไงมอสขอบคุณมาก
กูเก็บไปสองละโอเคเสือโอ้โหเสือหวานเจี๊ยบ
ไอ้เหี้ยเขียวมันหันมาหากูดิ
มึงยิงกดไว้มึงอย่าให้มันออกมา
One enemy remaining.
ไม่ได้เลยนะตัวเดียว
พี่เสือไม่แบ่งเพื่อนเลย
เออ กูสั่งกระสุนไปยังไม่เอาอะไรเลยไม่ตายแล้ว
เอ้ยมันยืนนิ่งๆกูยิงแล้วอ่ะกูขอละกัน
ตะวันจะเป็นให้หน่อย
ไอ้มอสเมื่อกี้โอ้โหเห็นชัดเลย
บ้างก็ได้หรอกนะ
ขยับ
ก็มีตั้งเยอะ
แค่ขยับเป้าเมื่อกี้มอสโดนเลยเว้ยโหดีว่ะที่มันเปิดติ
อะไรอ่ะ
พี่รู้ไหม21ราวที่เราเล่นมาผมยังไม่ได้กด ulti สักครั้งเลยเพราะพี่ไม่มีโอกาสให้ผมกดเลย <laughs> พี่ยิงกันยังไม่ให้ผมเล่นแล้วเหรอ
อ้าว
Scanning ahead.
เอเหรอ
เซต A พี่เซต A เซต A
โอ้โห
Shot down.
โอ้โห มันวิ่งเข้ามาเลย
อ้อย
Spike planted.
เรียบร้อยโลตูดไปทีนึง
ดิ
Last player standing.
Back up.
สวย
Go, go, go! Shortcut!
One enemy remaining.
I'm out of here.
นี่ตึงสุดนะ
แกเลยไกลเกิน
I'm out of here.
ไอ้เหี้ย
report แป๊บ
Big brain
report แป๊บ
เชี่ยเป้าเคลื่อนที่
I faced worse.
ไม่มี
Match point.
เก่งเกิน
Come on, let's go, go, go.
drop ได้นะ
ครับ match point
drop ได้นะ
ไปแล้ว
Sudden death.
เรารับจริงๆเลย
พี่เชื่อใจผมเชื่อใจผม
ฝากยูบีนะครับ จะ set up A ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้พี่เดี๋ยวไปเซบีให้
เออหมอไอไทม์
อยู่มาอยู่เบียร์มาอยู่เบียร์ไปแล้วเจอกัน
โอ้โหพี่โปพี่ตะวันนี่เอาจริงจัดอ่ะพี่ปืน
กูต้องได้กินสักนัด
ทีมเรานี่ซื้อปืนกันแปลกๆอยู่นะ
แต่ที่เอาสุดไงยังไงผมก็ไม่ได้มีอะไรกินแล้ว
Scanning ahead.
มาไหนมอสเอปะ
ไม่นะยังเงียบอยู่กูกลัวมันเข้าช่องบนมากเลยเอ
อุ้ยไอ้ฝัดอื้อหือมันได
โอ้ย
Enemy in defender
ลงไปแล้วมัน
Spike planted.
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ที่เหลือต้องไป
Bye.
ข้างบนไม่มีแล้ว
ไอ้ทาม
ข้างล่าง
โอ้โห
เอ้ยอยู่ชิดประตูเฮ้ยข้างบนไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบนเหรอ
Gotta go. Placing sentry. Got one. I'm out of here. Rocket.
Player
โอ้ยเฮียโลกไอ้สัตว์
สองตัว
Attackers win.
ขอโทษครับ
นอนไม่หลับนะครับแบบนี้นอน
ขอโทษครับ
ใช่เลย
ยังนอนไม่ได้
ไอ้ตะวันบอกปอขึ้นได้นะ
เฮ้ยพี่เอาแล้วเอาแล้วพี่โปดอนได้เปล่าแบบเนี้ย
พอแล้วสัตว์จะนอน
ได้นะครับอย่างเงี้ย